สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ skin collab จาก Bungo Stray Dogs ของน้องลูก้า โอซามุ ดาไซสุดเท่
อ่ะเออคือเท่เท่จริงๆนะแกเท่จริงๆ
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรธนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ย อย่างที่เห็นเลยเราจะมาเล่นรีวิว skin collab ของน้องลูก้า osamu dazai ที่เพิ่งเข้ามากันเลยนะคะทุกคน ไหนเล่ามาสิเขาจับได้ว่านายเป็นกระเทยอีกแล้วใช่ไหม มึงสิกระเทย เอามึงนั่นแหละกระเทย
เอาเอาลูกอย่าเพิ่งตีกันลูกจะใช่กระเทยหรือไม่ก็แค่น่ารักก็พอแล้วปะนี้โชว์ skin แบบสามร้อยหกสิบองศาคิวรู้สึกว่า skin นี้มันเอิ่มเอิ่มมันมันเออ ไม่รู้ดิแต่ skin ทองข้างบนสวยกว่า
โอ้คิวกลับมาแล้วค่ะ ทำไมเดฟต้องตบคิวแรงขนาดนี้ด้วยคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคิวไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใครที่เป็นแฟนหรือว่า เอฟ ซี ด้อมนี่นะคะสามารถมาโปรโมทหาคนเข้าด้อมได้เลยนะคะในคอมเมนต์ว่าแบบโอ๊ยมันสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าห้าม spoil นะให้ airtime เต็มที่แล้วนะคะได้เวลาหาคนเข้าด้อมของทุกคนเอาล่ะในส่วนของการรีวิว skin เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่า
ค่ะทุกคนว่า skin เนี้ยจะเฟี้ยวขนาดไหน let's go
งอหน้าโหลด map นี่คืออย่างเท่เลยทุกคนเอาล่ะโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
กับ map ไชน่าทาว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 
คือคิวยังไม่คุ้นกับ map ไชน่าทาวเลยอะแต่มันก็ออกมารัวๆเลยวันนี้ไม่รู้ทำไมนะเหมือนเกมมันรู้ว่าเราเล่นไม่ถนัดน่ะงั้นก็ออกบ่อยให้เด๋อแล้วละกันนะเด๋อจะได้เล่นถนัดสักทีเนาะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเชื่อมเครื่องไว้ตรงไหนอ๋ออยู่ข้างหลังนี่เองก็ว่าอยู่
เดี๋ยวเราไปปั่นกันดีกว่าทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเขาจะลาก hunter มาปะเนี่ยลากมาเปล่าโอเคซ่อนเนียนก่อนแล้วกันนะไม่อยากยุ่งด้วยพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังอะไรก่อนมันเห็นได้ยังไงเนี่ยแม่เจ้าหนูซ่อนไม่เนียนเหรอแม่โอ้โหกระจกหกด้านประกบข้างแบบแซนด์วิชเออโดนไปก่อนแล้วหนึ่งทีโอ้เจ็บ กูว่ากูมาเนียนจะขอปั่นแล้วเชียวนะมันยังหันมาเจอคิวอีกอะแก ฉันอยู่ของฉันดีๆคุณมาทำร้ายฉันทำไมคะอ่ะพับไปก่อนเลยหนึ่งเดี๋ยว blink มันมาเมื่อไหร่มัน blink ยัดคิวแน่คิวมั่นใจพับไปก่อนแล้วกัน
เออแถวนี้มีแมนเลียนอยู่ใช่ไหมโอเคยังมีอยู่
ยังพอได้อยู่อุ้ยไม้ตรงนี้พับแม่งแล้วกันมีเท่าไหร่กูพับหมดด่านเนี้ยกูไม่รู้ว่าเมสอยู่ตรงไหนบ้างลืมเอออย่าทำหนูอย่าทำหนู
แถวนี้ยังมีที่ให้เล่นอีกไหม
อุ้ยมันกระจกมาเฮ้ยมันกระจกมาแล้วใครก็ได้รีบปั่นรีบปั่นก่อนที่ชีวิตสตาร์เดอจะหาไม่คิดว่าบิงมาแล้วแน่เลยมาแล้วแน่แต่ว่าตอนนี้เรารีบกระโดดข้ามไปก่อนไปก่อนไปละจ้าใครจะอยู่ก็อยู่เออโอ้โห โอ้มันบิงไกลขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> กำลังจะบอกว่าใครจะอยู่ก็อยู่นะเด๋อไม่อยู่แม่งบิงเข้ามาตีตูดเลย
เด็กดื้อก็ต้องโดนย่าลงโทษนะจ๊ะ
เออกูทำอะไรผิดเนี่ยกูแค่จะมาปั่นน่ะแล้วเพื่อนก็ลากมาแล้วกูก็โดนเฉยเลยหนูทำอะไรผิดจ้ะย่าจ๋า
ผิดตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวปั่นแล้วลูก
โอเคหนูยอมก็ได้ย่าเออเพื่อนเพื่อนใครก็ได้ช่วยเราด้วย
นี่ไงมาช่วยแล้วเลิกโหยหวนเหมียนหมูเหมียนหมาสักทีวิ่งมาอยู่นี่ไง โอ้ยไปเลยเพื่อน
ขอบคุณมากเลยนะมีโอกาสจะเนรคุณจังหวะนี้ขอวิ่งฉี่ไปก่อนแต่มีไฟฟ้าในมือก็ขอช็อตไปก่อนละกันอุ้ยหูเฮ้ยใช้ไฟฟ้าแล้วผ้าคลุมหายอะอย่างเท่อะแก ถอดเสื้อนอกแล้วสูดด้านในอย่างเท่เมื่อกี้เฉียดตูดไปนิดเดียวอย่านะอย่าอย่าอย่ากระจกอีกแล้วอุ้ยเพื่อนส่งนกมาให้ขอบคุณมากเลยนะเพื่อนจะไม่มีแกเราตายไปแล้วนะเนี่ยขอบคุณมากๆอ้าว อ้าวเอาแล้วไงไปโดนไอ้ไม้ไข่สามฟองแทนมาเมื่อกี้เนี่ย ยังไงก็ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากเลยนะเพื่อนเนี่ยขอเชื่อมเครื่องก่อนโชว์เครื่องประดับสักหน่อยนะคะทุกคนที่ไม่ได้โชว์ตั้งแต่ต้นเกมนะนี่อ่ะ อ่ะอ่ะอ้าวอ้าวทุกคนโทษทีเชื่อมผิดเครื่อง <laughs> โอ้เมื่อกี้กะจะเชื่อมเครื่องตัวเองกดผิดไปเชื่อมเครื่องให้เพื่อนโทษทีนะทุกคนนะช่วงนี้สติสตังของสตาเดอร์มันไม่อยู่กับร่องกับรอยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรเราเชื่อมให้เพื่อนเขาแบบปั่นกันให้เสร็จก่อนแล้วกันนะของเราเดี๋ยวค่อยเชื่อมนะเครื่องประดับเราอ่ะดูตอนไหนก็ได้ทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแต่ว่าเพื่อนมันจะช่วยกันได้จริงๆใช่ไหมวิโอเคเขาไปช่วยกันแล้วเรียบร้อยเอาล่ะตอนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนแล้วนะคะตอนนี้เรามีหน้าที่ปั่นนะทุกคนเดี๋ยวขอเชื่อมเครื่องก่อนนะอ่าเชื่อมโชว์ไปหนึ่งมานี่เลยรอบนี้ได้ใช้เครื่องประดับสักทีเออเห็นไหมเป็นหน้าหนังสือแล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นด้วยอย่างเท่เลยนะแต่ก่อนอื่นขอฮิวเพื่อนก่อนนะนะอะฮิวฮิวเดี๋ยวฮิวนักกายกรรมเสร็จเดี๋ยวให้มันไปช่วยเพื่อนต่อนะเราไม่ช่วยเราจะปั่นเอ้ยถอยมาก่อนเพื่อนมันเสกกระจกมาถอยมาถอยมาเอ้าเอาแกไปไหนเพื่อนมาให้เราฮิวก่อน กลับมาได้หรือเปล่าแมรี่มันก็เอาเงาดักอีกไม่กล้าเดินไปใกล้อ่ะแก โอ้ยเงาก็หมดสักทีได้ไหมเนี่ยหมดได้แล้วจะไปปั่นเฮ้ยหมดแล้วนี่หว่าสวยสวยสวยเพื่อนมาฮิวฮิวรอบนี้ฮิวให้เสร็จนะเพื่อนนะอย่าเพิ่งรีบวิ่งไปไหนนะขอฮิวให้เสร็จก่อนโอเค อะ skill check Q Q E Q อ่ะไม่ใช่ผิดเกมเอาละรอบนี้น่าจะได้เรียบร้อยเออแล้วเราก็ปั่นต่อแบบหน้าด้านๆโอ้โหแล้วแมรี่มันก็ mark เราด้วยดิแต่ว่าไม่เป็นไรฝากที่
อะตะเอ๋
เหลือด้วยนะเพื่อนเอ้ยมันกระจกมาอีกแล้วไอ้นี่ก็มาบ่อยเกินโอ้โหเมื่อกี้แม่งยังเกือบเฉียดคือแบบเฉียดไปนิดเดียวอะเฉียดปลายสบงไปนิดเดียวดีนะว่าที่จะตาคิวยังไม่ถึงค่าเนี่ยคออะไรยังไม่ขาดเมื่อกี้เนี่ยเอาเรา warp มาหาเราด้วยเดี๋ยวก่อนเราไม่ไปเฝ้าเพื่อนเรามาตามหนูทำไมเนี่ยแม่ เอาเอาตามจริงตามแท้วะเนี่ยเอ้าไม่ตามมัน warp มาแล้วมันไม่ตามงงมาก เฮ้ยหรือเมื่อกี้นางพลาดกดผิดแล้ว warp มาพอดีวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นก็ขอปั่นต่อเลยละกันนะเริ่มอ้าวชิบหายแล้วท่านเห็นท่านทราบท่านเห็นแล้วว่าเราหน้าด้านขนาดไหนโอ๊ยกดกระจกมาดักแล้วขอโทษทีหลังหนูจะไม่หน้าด้านหน้าทนเป็นคนหลายใจอย่างนี้อีกแล้วค่ะแม่ตายแล้วมันเอาเราต่อมันเอาเราให้ตายแน่เลยแกจังหวะนี้ทำไงดีงั้นก็ขอช็อตไปก่อนละกันหนึ่งเอ้ยเฮ้ยช็อตใส่ตอนนางบิงพอดีว่ะโอ้โหโคตรจะ perfect timing ถามว่าจงใจหรือเปล่าเฮ้อไม่ได้จงใจมือมันไปเองเฮ้ยเราไม่เอาต่อเลยด้วยเลิศเลยเดี๋ยวเราลงไปปั่นต่อดีไหมเนี่ยไอ้ข้างล่างเนี่ยอยากปั่นให้เสร็จสักทีเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย เอาล่ะกลับมาทำหน้าที่ของตัวปั่นดีกว่านะคะเอาไม่ใช่เครื่องนี้นี่หว่า อ๋อเครื่องเก่าเราอยู่ข้างหน้าคิวก็ว่าอยู่ว่าเอฟเฟกต์คิวหายไปไหนวะ เอออย่าว่าคิวเลยทุกคนก่อนนะเนี่ยคิวเลิกเล่นไอเดนไปเกือบเดือนคนเรามันก็ต้องมีเบลอกันบ้างใช่ไหมคะเฮ้ยใกล้เสร็จแล้วเครื่องนู้นใกล้เสร็จแล้วแล้วคือตอนนี้คือเจ็บกันทุกคนเลยอะแกสู้ๆนะเพื่อนๆเรารีบปั่นให้อยู่โอเคเหลือแค่เครื่องเราเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสู้ๆนะคะเพื่อนๆใกล้แล้วอีกนิดเดียวเก้าห้า เก้าแปด เก้าเก้า เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วจังไงรออยู่รออยู่อุ้ยพอมีไฟฟ้ากลับมามีผ้าคลุมเหมือนเดิมเลยแกโอ้ยแต่จุดก่อนอ่าเรียบร้อยเดี๋ยวไปเปิดประตูให้เพื่อนกันดีกว่าค่ะทุกคน
จะเปิดประตูได้ง่ายๆแน่นะวีง่ายสิคะเปิดประตูท้ายเกมไอเดนไม่ยากค่ะแค่เอามือไปจุ่มเท่านั้นเราก็เปิดประตูได้แล้วแน่ใจนะวี
ไม่จริงค่ะวิตอแหล เอาละถึงประตูแล้วก็เปิดเผื่อประตูนู้นด้วยละกันอุ้ยประตูนู้นมีคนเปิดอยู่สวยเลยมาเดี๋ยวเราส่งไฟฟ้าไปเพื่อนจะได้เปิดไวขึ้นเออสวยแล้วเราก็เปิดของเราต่อฝั่งนู้นเปิดแล้วเรียบร้อยเอาละจังหวะนี้นาทีชีวิตกูแล้วว่ากูจะเปิดได้หรือเปล่าหรือว่า hunter จะเดินมาก่อนหรือดีไม่ดีเนี่ย teleport มันมาคิวดับแนวแน่นอนทุกคน
ภาษาอีสานวลคำดับแนวแปลว่าตุย
เฮ้ยแต่เหมือนเปิดได้อย่างสบายว่ะรอบนี้เออก็ยังดีเย้ประตูเปิดทั้งสองบานแล้วทุกคนรีบออกกันเถอะว่าแต่ว่าแต่เพื่อนที่โดนไล่อะยังโดนไล่อยู่เปล่าวะเฮ้ยแกจะออกหลุมหรืออะไรป้าจังงาเนี่ยจังงา
โอ้มาแล้วครับมาแล้วรอด้วย
อุ๊ยรอดมาจริงดินึกว่าจะตุบไปแล้ว
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อุ้ยไม่มีอะไรจะน้องอีไลว่าแต่แมรี่วะมาพอดีสวัสดีจ้ะแมรี่อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมคิวยังอยู่คิวพยายามยื้อให้เพื่อนอยู่เพื่อนกำลังวิ่งไปประตูเห็นอย่างนี้จริงๆแล้วเล่นตี้คอนะทุกคนโอเคน้องออกได้พอดีใครพากูมาเจอเมติคอวะเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยนี่เป็นแค่ skin แรกในซีรีส์นะคะถือว่าเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะแต่ตอนนี้เนี่ยคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเอ๊ะคลิปหน้าจะเป็น skin อะไรกันนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะทุกคนแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ